สุออยเนาะ
ถ้าผมเก็บเงินถึงเมื่อไหร่ผมจะซื้อ แม้กระทั่งแม่ก็ได้เนาะถ้าผมซื้อบุรีรัมย์หมายถึงว่าทุกคนก็เดิน
มลิจาก็สดับกันนะ
แล้วก็จะ
ยังไงจบ
ผมสั่งไว้หมด
แม่ไงมัน
ถ้าในวินนี้ต้องเดินมาหาผมเพราะผมซื้อ
ไล่สด ยังเด้งเอาเด้งไหนรุ่นเด้ง
แล้วถ้าบุรีรัมย์ work เนี่ยผมจะขยายไปซื้อขอนแก่นอุบล แล้วถึงจุดหนึ่งผมจะซื้อกรุงเทพ ไม่เกินอายุ 70ผมจะซื้อทั้งประเทศไทย
ศรีสะเกษซื้อด้วยไหม ศรีสะเกษด้วยไหม
ศรีสะเกษ FC บ่
ไม่จะซื้อศรีสะเกษด้วยไหม <laughs> นึกว่าจะซื้อแต่บุรีรัมย์
พระอาจารย์อายุน้ำเด้อ
ผมเริ่มจากซื้อหมู่บ้านบุญช่วยก่อน
จ้า
ผมให้100,000 ล้านขายไหม
อืม
ย้ายออกเลยนะ
ย้ายออกหมดเลยใช่ไหม
ผมให้ผู้ใหญ่เลย10,000 ล้าน วัดนี้ก็ของผมเนี่ยตู้บริจาคทุกตู้ต้องโอนเข้าบัญชีผม
เอา
เพราะผมซื้อแล้ว สมมติวัดนี้มูลค่า 1,000 ล้าน
ไม่มา
ไม่
ผมให้ 2,000
สวย
ยุ่งไหมอยู่แต่ใช่มันไหน
ล้านเลย แต่ว่าวัดต้องเป็นของผม
ก็ไม่
ทุกซองที่พระได้รับต้อง
แม่ไอ้เขาแต่งตัวแล้วก็ดูดีใช่ไหม เออสวยนะไม่เหมือนไม่แต่ง <laughs> ตอนไม่แต่ง
ที่ผมพูดเล่นเนี่ยประเทศจีนทำจริงนะ
แต่ได้ชอบนะ
ที่ผมพูดเล่นๆเนี่ย
วันในชุดไม่ซ้ำนะ
ประเทศจีนเขาทำจริง
สวย
ไม่ชอบชอบ
ตอนนี้ยังเก่ง
ประเทศจีนเขามี
ชอบแต่ง
ใหญ่เนาะ
โอ้โห
แต่ลูกเองเก่งนะท่านนายกเลยโตมานาสนใจเนาะ
แต่คุณไม่มีปัญญาใช้หนี้
ตันดูตันลูกกะลู
ที่ผมพูดเล่นเนี่ยจีนเขาทำ
เคยมันตีมือมันเคยมือมันสเกิลแพรีเต
ยากหมดแค่
บ่
ยังไง
คนโต
เนี่ยคอยคือกันคอยกระติดเล่านี่แหละตอนเราเทศน้ำกันนะ
เทศที่ไหนอีกจะเซยเดี๋ยวเทศให้นึกซัก
นั่นแหละ ก็ติดแก
เพราะว่าแกตลก
ไม่ต้อง
ตลก
แต่อันนั้นเขาจะ
หน้าตาก็ดีด้วยหน้าตาดีด้วย
ก็เลย
เขาเช่า 99 เขา 99ปีก็คงซื้อแล้วแหละ
แพรีเซอร์เลยตรง
หนูไลฟ์สดอยู่นะ
แต่เขาให้เช่า
ขึ้นภาพ
ผมอาจจะพูดเล่นแต่ว่าจีนเขาทำจริงแน่ๆ นี่เริ่มคิดแล้วดูมีความรู้ไหมผมพูดอย่างนี้ ผมก็พูดมั่ว
แต่แกน่าสดใสดีนะ
หอมหรือยังหอมหรือยัง
แกเป็นเองดีนะ
มันเหลือน้อยด้วยหวานไปเยอะ
<laughs>
เนี่ย
แต่จิ้งเหมือนแพรรี่แล้วนะ แพรรี่จิ้งแล้วนะ
ไลฟ์สดน่ะ
แพรรี่ถ้าเป็นคนเยอะมันไม่ได้
เสื้อ
เพราะว่าเย็นนี้เขาก็ไปขายได้ประมาณล้านหนึ่งแล้วเนี่ย
เสื้อสวยดี
เสื้อเละนะ แกเสื้อเละนะ
เร็วไปเร็ว
แม่ไอ้สวยแว่นดำ
ไปฟังเลยประมาณ50 ครั้งนะ
น้องมดต้องใส่กางเกงถึงจะเท่แต่กางเกงขากระบอกเหมือนที่
15 รอบ
คนมันจะไปทางนั้น
หวานไม่เหลือรอบละ2 อัน
สวย
รวมทั้งหมด30 อัน
แม่พระคนไหนคนไหน
ยายพนมผมจะอวยพรให้ยายถูกรางวัลที่หนึ่ง ขอให้ยายถูกรางวัลที่หนึ่ง
แม่พระหมดนี่แหละ
6 งวดรวดรวดตัว
แม่พระ
แม่พระหันหน้ามาหน่อย เขาบอกแม่พระคนไหนสวย สวยสวยยาตายยังไม่ออกสื่อเนาะ
ไม่น้อย
สวยยาตายยังไม่ออกสื่อ
อายเขา
ให้คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้ผมมาร่วมงานบวช ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง 6 งวดรวด
ต้องถามว่า
โอ้
งวดละตัวละตัวละตัวละ
โอ้ เจ้ากับจังแมนเนาะ
อะไรนะ เลขข้างหลังออกไหม
ตื้อไม่
เลขอะไรแม่เลขอะไร
ปนวงส่งไทยดู
1881
มาแต่ปนวงมาดู
ออกแน่ๆ 1,000,000% ภายใน15 ปี
ปนวงส่งไทยเนี่ย
โดยสถิติเนี่ยมันจะออกแน่ๆมันจะออกแน่ๆภายใน15 ปี
การบัดมือ
ข้างในเขาก็บวชกันแล้วข้างนอกแล้วก็เล่นกันนะ
ตอนนี้ข้าวหมดยัง ไม่ข้าวที่เขามาขายนะหมดยัง
ไปทำก๋วยเตี๋ยว
ช่วงนี้มันช่วงหน้าปังเหรอไม่ช่วง
ไม่หน้าปัง
ทั้งนาปังทั้งข้าวแห้งนะครับ
เหรอ
เพราะว่าข้าวที่เขาตากจำนำยุ้งฉางครับแม่แดง
บางคนก็ยังไม่เกี่ยวบางคนก็ยังไม่เกี่ยวนะฟัง
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
แต่ไม่ถนัดชอบของเก่า
เขาจำนำ
ของเก่ามันไม่มีเน่า
เข้าร่มก่อนเด็กๆเข้าร่ม
แต่ลงหน้าดูเลยตอนจะกลับเนี่ย
ตากแดด
ลง ทองแดงลง30 บาท ดีนะซื้อให้
เงินน้องบริจาค
เดี๋ยวจะโยนที่สู้หรอก
จริง แม่นะก็เอาขลัง
แม่แต่ว่า
มาจากเขมรเด็กจิบรจิบนะ
เมนมันมีแสง
ก็ ยังกับยายบานยายไง เม็ดเช้าใส
แล้วเราต้องอบไหมพ่อต้องอบไหมขายเนี่ยแล้วเขาเอามาแล้วก็ไปต่องี้เหรอคะ
เพียงซี
ห่างไหมราคา น้ำหนักหายไหมถ้าไม่เราขายเปียกเหมือนกันเลย
ถ้าเป็นข้าวสดเราก็ส่งสดเลยครับแม่
อ๋อ
ถ้าเป็นข้าวแห้งก็เราก็ส่งแห้งน้ำหนัก
เรื่องว่าเราซื้อมาแล้วเราตากไม่นะ
ไม่
ส่งเลย
ไลฟ์สด
ไม่เป็นไรเราพูดเราไม่ได้พูดเรื่อง
เคโนโมที่อยู่จากคุณซีบ้านเรา สมาชิกของเรา
อันนี้มีรูปพระไหม
ไม่มี
มีปนกัน
ไม่รูปพระมีไหม
อะไร
เออนั่นคือเอามานะพระไปยิบเขาสั่งอันนี้ยิบเอง
ใช่ไหม
ใช่
รูปพระ
ไม่ให้
ใส่
เอาสัก
ใช่ไหม
ไว้ก่อนแล้วพระ
เออเอาสัก10 อันเอ้ย
โรงเรียน
ในกลุ่มมี20 คน
ขอลูก
ใส่ไว้ในนี้แม่
เดี๋ยวให้พระยิ้มให้
แก้บน
วางข้างบนแล้วก็พระ
จะใส่ชุดข้างใน
เอาตัวมีรูปพระนี่แหละเพราะเป็นของพระ แต่แม่ได้ยินว่าสีแดงอ่ะมีไหม
สีแดง
สีแดงแมงร้อย
มี แมงร้อยมีแต่ไม่รู้จุดไหน
อ๋อสีแดงแต่
เขาบอกสีแดง
จากสีแดงเยอะ
เขาใส่อยู่เขาใส่
สีแดงเยอะ
น้องมีมันเต้นเพลง
ไม่พอแล้วอย่างนั้น
ทำอย่างใครจะด่า
เขาก็ใส่รวมกัน
ประมาณน่ะเยอะ
สี
เต้นมาเลี้ยงหลอกถ้าเป้า
ที่แม่ เอาลูก
ล้านบาทแน่ล้านบาท มันเช็คเงินได้ไง
จะไปฝาก FC
ประมาณ 20,000 ดอลลาร์แล้วตอนนี้
FC เขาขอรูปพระเดี๋ยวเขาไม่ได้เขาบอกให้เอาไปแจกเขา
มีหลาย
20 อันอ่ะประมาณ20 อันอ่ะได้ไหม
เนี่ย
เดี๋ยวจะส่งไปรษณีย์ไปให้เขา
โอเคพร้อมนะ
คนที่เขาช่วยมา
ไม่
เอาสัก20 อันก็พอ ครบยังแม่ครบยัง
มือ มือกลางมือไว้
ออกมาแล้วนะคะทุกคน
มีเสื้อทำนี้มีเสื้อ
เอาพอแล้วค่ะพอแล้ว
มีเสื้อทำนี้ ใครมีร่มไหนร่มไหมแต่เราจะไม่โยนไป
อืม โยนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่เกิน3 นาที ตรงนี้ต้องเคลียร์นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวพระจะมายืนเด่นๆหมด พี่ฟอร์ดยืนอยู่ มุมนี้ เอางี้พระทีละสามเลยสาม สาม สาม ไม่มีทางไปไม่ได้หรอก หมอหอด หลวงพี่องค์อาจ หลวงพี่อนุชิตใช่ไหม จะกับเรียนแม่มากรุย
เออ
เรียงรอ
เออ
เรียงเมียงจำตุกเธอเทียบันเทียเธอจูบันจู
เออ
อาโยเวกเฮงเจริญ
ดูพระ
เจริญเจริญจะนับจะนับ
เมนูกำลังยัด
ได้เท่านี้ต้องเท่านี้
ลูกปากลูก เงียบ
นี่เนี่ยจำตุกน้องๆจำไว้เธอเทียบันเทียทำดีดีเธอจูบันจูทำช่วยได้ทั่ว
เวียนะเวียนมัวนี่นะลูกกำลังสูตรนี่
อาโยเวกเฮงเจริญอายุมั่นขวัญยืนเจริญเจริญจะนับจะนับเจริญยิ่งขึ้นไป
เป็นยางเราปล่อยแล้ว
บ้านเที่ยว
เราประหยัดไฟเด้อ
เขาจบแล้วนี่ อดีตเจ้าวาดวัดจำปาทองบุรีรัมย์น้องผมมหาชาติไทย
อืม
ศึกแล้ว
สึกแล้ว
จะเจียบานเจีย ผมพูดถูกไหมเนี่ย ผมกลัวครับ ตอนแรกผมไม่รู้ว่าตาเขมรนะเขาชมผมว่าหล่อเหมือนกระใบหล่อเหมือนจะแก้
อืม
ผมก็เลยว่าอ๋อหล่อแบบหล่อมาก จะแก้แปลว่าน่ารัก พอหมามันน่ารักแล้วเนี่ย กระใบควายแปลว่าอดทน
จะได้ยินเจ๊
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
ครับ
พูดพร้อมกันนะ
นี่
ปล่อยพระออกมาปล่อยพระออกมา
มือคือที่ชื่อลูกมือมือปรับโอ้ยเงียบลูกกำลังจูด มันยัดนะ
พร้อมแล้ว
เอาไปบอกเขาแต่ละเจ้า <laughs>
อ๋อไปบอกมีเจก็เรียกคุณ
พร้อมแล้วลงไปข้างล่าง อะไรนะ
เมย์ก็ต้องเป็นเจ ใช่
พร้อม
เป็นพระค่ะจริง
ใช่บอกเลย
Are you ready?
ก็ไม่
มือ
ไม่อันนั้นหรอกเนาะ ต้องนิ่งเนาะ
จะ
จ้ะ
พร้อมหรือยัง
แกก็ต้องเทศให้ได้ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ข้างในพร้อม
เหมือนเขาป่วนนะเนี่ย
สอบ
แกทดสอบนะเนี่ย
สอบ
เออ
เดี๋ยวเขาต้องนี่ใส่นี่ก็บอกว่าเจ้าวาดไอ้นั่นเนี่ย
ไม่เขาทดสอบพระเชื่อดิ
บวชแบบไหน
พ่อแกบวชมา
เชื่อดิ
บวช
นานแล้ว
แบบไหนอย่างเงี้ยแล้วก็
เดี๋ยวพระจะมายืนตรงนี้
เขาทดสอบเพราะว่าท่องได้ไหม
ใช่
หัวอย่างเงียบ
ผมเป็นไวยาวัจกรนะนี่
เราจะเป็น
ไหน
ผมเนี่ยเป็นไวยาวัจกรไปรับตำแหน่งมาจากเจ้าคณะอำเภอ
ผู้ใหญ่ ตรงนี้พระต้องยืนนะครับเคลียร์นิดนึง นิดนึงนะครับนิดนึงนะครับ ขยับมาประมาณ เขาถอยดีกว่าถอย ตรงนี้ให้พระเดินมา
อ๋อก็เมื่อเนี่ยปีตัวนี้
พระยืนตรงนี้ ถอยไปโน่นถอยไปโน่นถอยไปโน่น
ก็ปีตัวเออกีรกาโอ้ยโอ้ยเจงมือกราวไว้เนาะ
ขยับไปข้างใน ถอยแค่ตรงนั้นแหละ
แพรรี่กลับแล้วค่ะ
ยืนประมาณตรงนี้
แพรรี่กลับแล้วนะคะ
คุณยายครับคุณยายขยับนิดนึงครับคุณยาย เชื่อฟังเชื่อฟังไว้ไม่ให้เงินคนแก่นะ
สอน
FC บอกว่าแข่งกับพระไปเลยจ้ามหาสมปอง
ทดสอบ
<laughs> สอบ
ก็ว่างปุ๊บก็
คน
คุย เนอ ธรรมดาก็ไม่ให้นั่ง
แม่ กีตาร์มาใส่นี่ลง
โอ้โทษ
ตา
คุณยายหลบกีตาร์นะครับคุณยาย
จัง
ยายกระตาเลย
ตาอย่าเหยียบยายนะตา
สูงแห้งไหมเห็นไอ้ตบวอลเลย์ก็ตีเตี่ยไปแล้วไม่ใช่ตัวจริงก็สูงค่ะ ชอบเหมือนในนะอะไรปลื้มจิตอ่ะ
ลองกีตาร์ลงแล้ว สวัสดีเลยเนาะ
ต้องมาเร็วถ่ายรูปหน่อย
รู้สึกจะชอบกีตาร์เป็นพิเศษนะอาจารย์สมปอง อยากได้บ่ อันหนูถ่ายคลิปตอนพระมานะเดี๋ยวเอาไปให้แม่เนืองถ่ายตอนออกใส่บาตรนะตอนพ่อใส่นะลูกนะ เอาไปให้แม่เนือง ไม่ได้หนูบอกหนูจะเต้นแกยังไม่ให้หนูเต้นเลย เดี๋ยวจะเอาเหรียญโปรยทานไปฝากนะคะทุกคน คนละเม็ดละเม็ด ครับ เดี๋ยวจะเอาเหรียญโปรยทานไปฝาก
จ้า
เดี๋ยวจะเอาเหรียญโปรยทานไปฝากคนละเม็ดละเม็ด กล้องชัดไหมทุกคนกล้องชัดไหม
อยากได้ลูกสูงๆเหมือนกีตาร์
ประมาณเตรียม
บ่ได้เด้อพันบ่ได้เนาะ
อยู่ตรงนี้
น้องฟอร์ดยังสูง
เตรียมติดต่อลงโจม
น้องฟอนนะกินนมแพงฟอนนะก็กินนมแพง
ได้
มาอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้มาอยู่
ฟอนนะให้โตตั้งแต่เด็ก
แต่เขาแต่จริงเขาก็ชอบให้ วันนั้นเห็นไหมไอ้รองเท้าที่เขาก็ลงเห็นไหมสีน้ำตาลนะ มาจากเกาหลีมาจากเกาหลีแล้วนะ ก็นี่แหละ FC ที่เกาหลีส่งมาให้แม่แล้วแม่ก็ส่งต่อน้องฟอร์ดกับรองเท้าสีน้ำตาลอะ อะไรนะไนกี้
นี่
คู่นั้นตกหมื่นกว่านะ
ลุงชงเขา
ใครอยากได้
เห็นไหมที่เขาลงอ่ะสวย
ทะเล
คุณ
รถท้องอ่ะลุงชงเขาเป็นคนพาเที่ยว
ทองมาตัวที่ไหนครับ
นายกอ่ะ
ใครอยากได้ทอง1 บาท
นายก
ทอง1 บาทนะ
จำนี่แหละ
มาจบเอ้ยมา
ไม่ตอนท้องยังไม่คลอดนะลุงชงจะเป็นคนพาเที่ยว
ความบ้านนะทำบ้าน
เหรอ
แกว่า แม่เอ๋ยนี่ก็จะไปดูก่อนคลอด
แม่หลายคนนะโพด
จ้ะ
แม่หลายคนก็เลยแม่ FC ก็หลายคนบัดนี้
แม่ FC ก็เยอะ
ก็หลายเลย จักสิเอาใจผู้ใด
เริ่มอีกครั้ง
นะฉลองพระไปด้วยกัน
ฉลอง
แต่เขาบวชนานกว่าบ้านแม่ เขาบวชนานกว่าบ้านแม่นะ
ขอให้
นานกว่าเยอะเลย
เนี่ยโดนจับเรื่องเตียน
เราจะไปจำ
ไงรับปาก
ทันใจเด็กๆเลยนะ
ได้ไหม รับปากไหม
ไม่ใช่เด็กแล้วคนแก่ก็รู้มา เงาเสร็จแล้ว
รับปากไหม
ว่าเห็นช้างเยอะเราก็เลยได้
เราจะไม่ ตีผู้หญิง
เท่าไหร่อ่ะประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
รับปากใช่ไหมรับปาก
ลง
เป็นตามการได้เป็นตาม
ลงมา เนี่ย
แล้วที่บ้านทำเยอะไหม
ก็เยอะอยู่
บอก
จะเรียนท่าเนี่ย
สบายเจริญ
เขาจะไม่ทำอันตรายผู้หญิง
สมที่เราคอยนั่นแหละไม่เป็นไร
ผู้หญิงจะปลอดภัยไปหลายคนเลย เพราะว่าเขาจะไม่ทำอะไรผู้หญิงเลย เขาจะไม่ตีผู้หญิงแล้ว
สบายเลย
คุยกัน
สงสัยแฟนจะมารับอ่ะเนี่ยโทรมาละ
กลับวันนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะหนูเป็นเจ้าภาพผ้าป่า
ไปเก็บรองเท้าผมมีอยู่เลย
วันนี้กับพรุ่งนี้ที่สะเกษนี่แหละคุณหารเนี่ยอยู่คุณหาร
จ้า
อุ้ยก็ไม่สวยหรอกอุ้ย
แรง
ภาษาสวย
ขอนั่งใส่เท้าเลย
บ้านเกิดอยู่ศรีสะเกษ
จ้ะแต่ใหญ่ไปนครปฐม20 กว่าปีแล้ว
น้องนุสระโอ้ย
อยู่บ้านหนองบัวตำบลโนนสูงใกล้น้ำตกห้วยจันทร์ใกล้กันเลย เออบ้านใกล้น้ำตกห้วยจันทร์แต่บ้านมีนะแต่ไม่ได้อยู่นะมันก็จะสร้างอะสร้างไว้ล้านกว่าบาทไม่อยู่นะ
ใครอยากได้รองเท้าพี่กีตาร์ยกมือขึ้น
FC 50 กอง
รู้สึกจะแซวกีตาร์
เดี๋ยวออกจากโบสถ์ไม่ได้แล้วตอนนี้
บอกเก่งกลัวพระเอาโคเมต ถ้าทำแบบนี้บ้านหนูก็
แจก
นะ2 ชั่วโมงไหม
พร้อมหรือยัง พูดมากพร้อมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เดี๋ยวให้ญาติมาถ่ายรูปก่อน เอาเราต้องไปถ่ายรูปก่อนใช่ไหม เราต้องไปถ่ายรูปในโบสถ์ก่อนดิ เออเราต้องไปถ่ายรูปในโบสถ์ก่อนดิ
มาถ่ายข้างหน้านี่ไม่ใช่เหรอ
ญาติต้องไปถ่ายรูปตรงไหน ในโบสถ์ก่อนดิ
เออใช่
เอาเด็กๆเข้ารอบอีกประมาณ10 นาที
10 นาที
เพราะมันต้องถ่ายรูปในโบสถ์ก่อน เดี๋ยวต้องไปโบสถ์เลย
ไม่มี50 กองนั่นเลยลูกสลับ
ขนมนี้ยกมือขึ้น
ก็ได้เลย
40 50 บาท
ยกมือนั่นยกมือ
แพงกว่านี้อีก